แค่นั้นแหละ
เพื่อนผมเองอ่ะในนั้นอ่ะเขาจะไปเข้า อี เอ็กซ์ พี เว้ยก็เลยไป นี่ไง
คนที่ลุงให้กูดูแลอะตอนนี้มันเอ๋อแล้วนะลุง
ยังไง
เขาไม่อยากได้ยิน
ในแก๊งเขาอยู่ดี
เออ
เองก็ต้องทำใจเว้ย
เออ อี เอ็กซ์ พี เจอแน่บอกเลย กูจะให้มึงแตกให้ได้ถ้ามึงไม่แตก ไม่ใช่กูอ่ะ
แต่ว่าแบบเขาก็พยายามจะแบบ เล่นแบบพยายามคุยด้วยค่ะซึ่งพี่เข้มเขาก็คุยกับพี่ลูกโซ่อยู่หนูก็ยิงเงียบๆฟังเฉยๆเพราะหนูไม่ได้รู้จักลูกโซ่เป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย
เสียดายเนาะพี่ลูกโซ่ไม่อยู่
แล้วพี่เขาก็แบบเข้าไปคือลักษณะการต่อยอะค่ะมันไม่ใช่คนแบบต่อยพลาดอะค่ะมันเป็นการแบบโยงเข้าไปประมาณสี่หมัด แล้วเขาก็วิ่งหนีไปพี่เข้มก็เลยถามว่าเอ้ยฮัลโหลคุณรู้จักกันหรอสนิทกันหรอมาต่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มายืนคุยกันเนี้ยสองคนหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เข้มมาคุยอะไรตรงนี้ซึ่งหนูอยู่กับพี่ลูกโซ่ตรงนู้น ใช่แล้วจนพี่เข้มเขาวิ่งกลับไปอะไรเงี้ยหนูก็แบบเออไม่เป็นไรพี่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็มากระซิบว่าฮัลโหลฮัลโหลเอ็กพีอะไรเงี้ยตอนหนูถามว่าเออรู้จักกันไหมอะไรไม่รู้จักค่ะใช่
แค่นั้นแหละจบ อุ้มเลย เบิกรถ
ฮะ ฮะ ฮะ
ไป เจนไม่ต้องตกใจนะ พี่จะเล่าให้ฟังคร่าว
ๆ
ครับ เจอกัน
ๆต้องไม่ต้องเดี๋ยวพี่คุยเองกับน้องสาวเขาอะเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้เขาฟังเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น เออหนึ่งเลยอะ พี่ชายหนูอะ
แล้วตอนเนี้ย
เขาพูดไม่ตรงกัน คือเหตุการณ์อะมันเกิด หลังจากตีหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าเหตุการณ์อะมันเกิดจากหลังลีซึ่งหลังลีอะเขายืนคุยกับพี่เว้ย และอีกเรื่องหนึ่งคือ เขาพูดไม่หมดเรียกว่าพูดไม่หมดได้ไหมเนี่ยแหละอย่างฟังที่พี่ผู้หญิงเขาเล่าปะ
เอาตัวรอด
อยู่ๆเหมือนไปต่อยเขาอะ
เราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน
แล้วแบบมีพี่ผู้ชายเขามายืนคุยกับตรงเนี้ยกับพี่เอง
ก่อนอื่นเราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน
อืม
ฟังนะ
คือเขาบอกว่า เขาเป็น อี พี
ครับ
ใช่
เขาก็เล่าให้ผมฟัง แล้วผมเพิ่งเจอเขาวันนี้อะ
โทษที
แป๊บนึงขอคุยธุระก่อนนะเรนก็จะอยู่ฝั่งนู้นแหละก๊อตอะ
มาตรงนี้ก็ได้ครับ
ครับ
มาตรงนี้ก็ได้ ก็คือตามจริงแล้วผมก็เจอเขาวันนี้แหละลุงเขามาแนะนำให้ผมรู้จักว่าเขา ไม่มีเพื่อนไม่มีใครคุย อ่าแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเขาไปโดนต่อยมาที่แลนด์ เออโดนแบบประชาชน ผมก็ถามว่า หัวอะไร ชุดอะไรเขาก็บอกว่า
ถามเหมือนพี่เลยใช่ไหม
ใช่เขาก็บอกว่า เออลายสก๊อตสีเทาเสื้อนะหัวดำ
อ่า
อืมประมาณนี้
ไอ
ผมถามเพื่อที่ผมจะไปล่าให้อ่ะ
โซจำได้ไหมพี่เข้ม
เสื้อขาวค่ะ
กางเกงอะจำได้ปะ
กางเกงไอ้นั่นนะพี่กางเกงเขาเรียกกางเกงคล้ายๆคาโก้ที่แบบเป็นของผู้ชายน่ะคล้ายๆของพี่รูแต่เป็นเวอร์ชันขายาวแบบแบบนั้นอะที่มันเหมือนกางเกงทหารอะเขาเรียกกางเกงอะไรไม่รู้เรียกไม่
อ๋อ
อ่าครับ
ถูกอะที่มันกระเป๋าเยอะๆอะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่พี่เข้มพี่เข้มทรงโมฮอคเก่าหอยไม่บอกสีดำผิวเข้ม
ใช่ คือ อ่าคือคือพี่อ่ะลองจำได้พี่ลองถามเขาคร่าวๆแล้วว่ามันมีใครบ้าง
ค่ะ
อ่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไงคือพี่ลองถามเพราะว่าพี่อะรู้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าอ่ะอย่างโซเนี่ยอย่างโซเนี่ยก็ ก็เป็นคนรู้จักกันคือเขาก็อยู่แลนด์เขาก็วนเวียนอยู่แถวอีพีนี่แหละ
ไม่
แล้วอย่างพี่เข้มอ่ะ อ่าไอดีออนอ่ะที่แทงพี่ชายเองไปเมื่อกี้
ไม่รู้ล่ะกลัวเอาตัวรอดไว้ก่อน
คือเขาก็รู้จักกับพี่เข้ม ก็เลยได้รู้ไงว่าอ่าในที่สุดสุดท้ายแล้วมันคืออะไรยังไงอ่ะ
อ่า
อืม คือถามว่าอยากทำไหมไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่าแบบด้วยความที่แอบอ้างคือพี่จะย้ำตลอดว่าถ้ามีใครมาแอบอ้างอ่ะคือไม่ยอม จะล่าให้ได้จะหาให้เจอ
อืม อืม
โอเคพี่ขอไปละ
ขออนุญาตเหม่อแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เจอกันครับเจอกัน
ครับเจอกันเจอกัน
เจอกันครับ
เกสสนใจไหมอีพีปะเนี่ย
น่าสนใจอยู่นะ
อะ
น่าสนใจอยู่นะ
เฮ้ย มันมันเลยเนี่ย
น่าน่าจะมีตีกันบ่อยอ่ะเนี้ย
อุ้ย
น่าสนใจอยู่นะ
คิวทองเลยหลังปีใหม่ก็คือคิวทองเลย
สงสัยต้องแบบล้างบัตรประกันสักหน่อยแล้ว
เฮ้ยบัตรประกันมันเก่าเอาไปปัดฝุ่นหน่อยเจ๊เอ้ย
อ่ะดี ได้อยู่นะ
เออ อีพียินดีต้อนรับเว้ย
เพิ่งตีไม้พูมาใหม่ยังไม่ได้ ลงเล่นเลยน่ะ
ยังไม่ได้แบบเออบอมเลยบอมเลยไปบอมเลย
ได้เจอกัน
เดี๋ยวเอาเบอร์พี่ไว้สองเจ็ดหกเก้าหกนะ
อืมแต่ที่แต่ที่เขามาเนี่ยก็คือเขาเขาตั้งใจที่จะมาเข้า
มีอะไรติดต่อมาเว้ย ฮะ
อี เอ็กซ์ พี นะ
พี่สัมภาษณ์เขาไปแล้วเมื่อวานนี้ แต่ว่าเขาไปแอบอ้างพี่ไงพี่ก็เลยไม่โอเค
ใช่เหรอ หรอ
แค่นั้นเลย
เขาเขา
เขามาขอเข้าเมื่อวานนี้แหละ
ใช่เขาเขาดูตั้งใจอยากจะมาเข้า อี เอ็กซ์ พี มากแล้วเขาถึงขั้นไปตีไม้กอล์ฟมาตะกี้เลย แล้วก็
พี่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่เหมือนกันคือแบบคือเมื่อคืนเขาก็แปลกๆเหมือนกันนะนึกออกไหมจากที่คุยกันนะ
อืม
คือเขาอาจจะลองใจพวกพี่หรือเปล่าหรือว่าอะไรอะไรเงี้ย อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันในส่วนตัวแล้วอะ
ปลอมจัดอะ
คือพี่ก็อยากจะรู้จากเขาเหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่เรื่องนั่นแหละ เขาก็พูดไม่ตรงคือมัน ความไว้ใจมันก็ไม่มีแล้วไงนึกออกไหม
อ่าโอเค
คือถ้าจะให้เอาเขาเข้าความไว้ใจมันก็ไม่มีแล้ว
เอาไปแอบดูได้ไหม ขอไปแอบดูได้ไหม สภาพมา พี่กิ๊กอยู่
สภามาแล้วสภามาแล้ว
โอ้แล้วดูไม้ดูไม้หมอไม้สองปี
เพื่อนผมเองอ่ะในนั้นอ่ะ
ใครอ่ะ
เพื่อนเองเหรอ
ใช่เพื่อนผมเองในหอนั่นอ่ะ
นั่นไง
ผู้ไหนอ่ะผู้ไหนอ่ะ
กูจะตายเพราะพี่ซีโร่นี่แหละโอ้กูอาจจะไม่ช่วยเพื่อน
ใคร ใคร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 
กูเจอกัน
เฮ้ยเองช่วยไม่ได้เองช่วยไม่ได้
อยาก
ก็ไม่ได้
ใครโดน
ทำอะไรไงมาดูเฉย
ใครอะเพื่อนเองใคร
มาดูเฉย
โดน
ก็คือเขาอ่ะผมผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยตอนที่เขาแทงกันอ่ะ
เราฟังเลยเราฟังเลย
เอาเรามา
สภาสภาฟังไหมสภา
มามาเขาจะไปเข้า อี เอ็กซ์ พี เว้ยก็เลยไปไปคุยกันที่แลนด์ผมก็อยู่ตรงนั้นอ่ะผมไปกับเขานี่แหละแล้วทีนี้ก็คือเขาอ่ะไปเล่าเรื่องที่เขาโดนประชาชนหรือใครไม่รู้อ่ะมาแอบอ้างว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี แล้วก็มาต่อยเขาแล้วมาด่าเขามาอะไรใส่เขาอ่ะมันเลื้อนอ่ะ
โอ้ยสงสาร
ต่อยเขาต่อยเขาเกือบตายเลยแต่ไม่ได้ใส่สูทมานะใส่ชุดประชาชนมาบอกว่าเป็น อี เอ็กซ์ พี
ตำรวจสามคนเอาอะไรมาไหว
แล้วทีนี้ก็คือแบบพอมันมาพูดตรงนั้นอ่ะตรงแลนอ่ะแม่งก็พูดวกไปวนมาพูดจำไทม์ไลน์เหตุการณ์เวลาไม่ตรงอีกไม่ตรงกับคนในแก๊งที่เขาอยู่ด้วยตรงนั้นไง
อืม
เออเขาก็เลยควักมีดแทงมาเลย
ควักมีดแทงเลยแล้วห่อเลยเหรอ
เออสามารถดูโกได้ที่เจเจเตอร์
แล้วทำไมเองเองรอดมา
โอ้
แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
โอ้ยหมอตายหนึ่งหมอตายหนึ่ง
ผมวิ่งใช่ไหมผมวิ่งแล้วตอนแรกผมว่า
หมอตายหนึ่ง
เขาจะมาแทงผมด้วยแต่เขาไม่ได้วิ่งมาแทงผม
อ๋อเขาเอาแต่คนนู้นใช่ไหม
ใช่เขาแทงคนเดียวแล้วเขาก็มาเล่าให้ผมฟัง
เอา อี พี ล้ม อี พี ล้ม
สรุปคนคนโดนห่อคือใคร
ก็เพื่อนผมไง
ชื่ออะไร
ชื่อคอยเจอมันวันนี้แหละ
ชื่อคอย
เจอวันนี้ด้วยเป็นเพื่อนกันแล้ว
ใช่ไง
ชื่อคอยไอ้เจ๊บอกชื่อคอย
โอ้โหมาแบบไม้เต็มตัว
ลุงของผมอ่ะเขาบอกว่าให้ฝากผมฝากผมไว้ให้ผมดูแลเพราะว่าเขาไม่มีเพื่อนไม่ค่อยคุยกับใคร
อ่ะแล้วเพื่อนเองโดนหอบแล้ว
เออนั่นแหละ
ห้าทุ่มนะอาร์ตี้
ผมวิ่งหนีด้วยตอนที่มันโดนแทงอ่ะ
สุดยอดเองดูแลหลานของลุงเองดีมาก
A few moments later.
นี่ไงคุณครู
เป็นไงล่ะคนที่ลุงให้กูดูแลอ่ะตอนนี้มันเอ๋อแล้วนะลุงคนที่ลุงให้ผมดูแลตอนนี้มันเอ๋อแล้วนะจะบอกลุงยังไงนะ
ก็อะไรวะ
ลงมาลงมา
อยู่ๆก็ ฟังแต่ไม่ฟังสิ่งที่เราพูดถูกปะ
อ่า
อะไรนะไอ้ดีออนอะไอ้หัวหน้าแก๊งเอ่ออะไรนะหัวหน้าแก๊ง แก๊งอะไรนะ
อี เอ็กซ์ พี
อี เอ็กซ์ พี ฟังสิ่งที่เราพูดแต่ แต่สุดท้ายก็ฟังแก๊งตัวเองถูกปะเรายังไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม
อะไรวะเดี๋ยวก่อนอ่าผู้หญิงอะที่บอกว่าโน่นนี่นั่นอะถูกไหม
อ่า
แล้วก็เชื่อเขาเลยแล้วก็มาแทงเราเลยถูกปะเมื่อกี้
ถูกถูก
ไม่ยังยังไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่ๆก็มาแทงถูกปะยังไม่รู้เลยว่าเออจริงเท็จแค่ไหน
ฮะเออไม่รู้แต่เขาก็เชื่อเองนะเองอาจจะแค่พูดไม่ตรงกับที่เขาพูดหรือเปล่า
เนี่ยใช่นั่นแหละเพราะ
อืมประมาณนั้นแหละเขาก็
อืมเขาไม่อยากได้ยิน
ยังไงเขาก็ต้องเอาคนในแก๊งเขาอยู่ดีเองก็ต้องทำใจเว้ย
เออ ใช่เพราะ
เองเป็นคนนอก
อืมใช่น่าจะใช่แหละลุงก็บอกว่าสุดท้ายเขาก็เอาคนในแก๊งเขาอยู่ดีถูกต้องปะสิ่งที่
อืม
ลุงพูดอะถึงมึงจะถูกร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลุงบอกว่าเขาก็เชื่อคนในแก๊งตัวเองอยู่ดีใช่ปะ
อ่าใช่ดีแล้ว
ลุงบอกว่าอยู่กับลุงดีกว่า
ใช่ลุงบอกตลอดว่าอืมไม่ต้องไปเข้าแก๊งหรอกขนาดลุงยังไม่เข้าแก๊งเลย
ใช่ลุงบอกเลยว่าเอออยู่กับลุงดีกว่าเพราะสุดท้ายมันเจ็บน้อยกว่าลุงบอก
เอาคืนไหมหรือว่ายังไง
โดนกูแน่ อี เอ็กซ์ พี อ่ะ
วันไหนบอกมานะเดี๋ยวพาไปคุยให้
บอกเลย
เดี๋ยวมีคนพาไปด้วย
เยอะเลย
คุยกับลุงก่อนเนี่ย
อืมนั่นแหละ
บอกเลยว่าอยู่ๆอ้าวกูไม่ได้เป็นคนผิดนะอยู่ๆกลายกลายเป็นคนผิดเฉยเลยกูอะไร
แบบทีมงานพร้อมมาก
ขอบคุณนะขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ขอบคุณจริง
อืมได้เสมอ
กูกลายเป็นคนที่
เอาตรงเอ่อ อี เอ็กซ์ พี เจอแน่บอกเลยกูจะให้มึงแตกให้ได้ถ้ามึงไม่แตกไม่ใช่กูอ่ะเท่านั้นแหละกูจะให้มึงแตกแก๊งมึงอ่ะแตกแน่บอกเลย โอเคไหมถ้า อี พี จะแตก ถามก่อนขอถามคำเดียว
ได้หมด
เอาให้สุดนะบอกเลย
อืม
อี พี ต้องแตกเท่านั้นนะ
อืม ได้
แน่ใจปะ แต่ลุงไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ถูกต้องปะ
ลุงใช่ลุงเขาจะไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ แน่นอน
ลุงก็จะบอกว่าทำไมมึงต้องทำขนาดนั้นถูกต้องไหม ลุงก็จะบอกว่าทำไมมึงต้องทำให้เขาแตกถูกต้องปะลุงก็จะพูดอย่างนี้ถูกไหม ถูกไหม จะอยู่ด้วยกันหรือเปล่าถ้าจะเอาให้เอาให้มันแตก
อยู่ ก็เป็นเพื่อนกันนี่
โอเค
หึ
เอาตอนแรกใช่ไหมเราจะเข้าแก๊งนางถูกต้องปะ
ใช่
แล้วเราก็
เอา
ทุ่มเททุกอย่างให้แก๊งนาง
เข้าใจเข้าใจฟังอยู่ฟังอยู่ตลอดแหละ
นั่นแหละแล้วก็อยู่ๆก็ มา เนี่ยเห็นปะอยู่ๆก็ ไม่เชื่อใจเราแล้วก็
ก็ตกใจตกใจเหมือนกันตอนที่มันแทงอ่ะก็ก็วิ่งหนี
ใช่ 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 เราหนึ่งบอกว่าเจอกูแล้วบอกเลยว่า กูจะไม่ให้มึงผุดได้เกิดด้วย บอกเลย เมื่อเมื่อวานเขาบอกว่าอะไรนะ อยากให้เราไปอยู่ด้วยแล้วมันก็พูดนู่นนี่นั่น แต่วันเนี้ยอยู่ๆก็ อะไรวะ แล้วก็ มาห่อถูกต้องปะ อะไร
หรือว่าเราจะขึ้นแกงใหญ่แล้วก็ไปตีมันเลยเอาไหม
เอาไหมล่ะ
ก่อนอื่นเลยนะสิ่งที่ต้องมีตอนเนี้ยก็คือต้องมีอาวุธที่ดีกว่าเนี้ย
ว่า
เก็บความแค้นทั้งหมดอะแล้วก็ไปฟาร์มซะ
ลุง ลุงอยู่ปะ
ลุงไม่อยู่อะแต่ถ้าลุงอยู่ก็คุยกับลุงเลย
ลุงบอกเลยว่า มึงจะไปสู้อะไรเขาได้ลุงบอกอย่างเงี้ย
สู้ได้ดิ ก็ถ้าเรามีเยอะกว่า แล้วตัวเราเองก็มีฝีมือที่ดีกว่าเราก็สู้ได้อยู่แล้วยังไงก็ได้อะระบายออกมาเถอะ
อี พี จะเอา อี พี ให้สุดไหมยังไง
เรื่องนั้นสุดอยู่แล้ว
บอกลุงเลยว่า อี พี ให้มันแตก ถ้าไม่แตก กูไม่อยู่ บอกลุงเลย
กูต้องสู้แกเลยนะ
ได้
ทักไปหาลุงเลยทักไปหาลุงตอนนี้
เอาไว้เพื่อน
ลุงอยู่ไหม
ลุงไม่อยู่บอกแล้วว่าลุงไปทำงาน
โอเคตามนั้นแหละ
น่าจะได้เจอกันวันที่สองนะเพราะว่าประเทศปิดวันเนี้ย
อ่ะคุย
อย่าลืมสิ
คุยกับใครคุยกับใครหัวหัวอะไร
ฮะ
ก็คุยนี่ไง คือกูคุยกับมึงอยู่แล้วมึงก็เดินหนีกู แล้วก็ถามกูว่ากู คุยกับใคร กูอยู่กับมึงสองคนกูจะคุยกับใคร เฮียมึงเมาปะเนี่ย ก็เห็นใจมึงนะเพื่อน แต่ถ้ามึงจะหลุดขนาดนี้กูก็ไม่ไหวนะเพื่อน ถ้ามันคืนก่อเหตุมันอาการแบบนี้ก็สมควรที่มันโดนฆ่าเลยแหละโดนเขาต่อยแหละ เอ้ยเราอย่าอย่าเป็นแบบนั้นดิเราอ่ะเราเพื่อนกันเว้ย เราเพื่อนกันอย่าลืม อย่านะเราเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกัน ทวนตัวเองอีกครั้งว่าเราเพื่อนกัน ไม่ทำเหี้ยอะไรนะ มามามา ว่าไง เจอกันวันที่สองหลังจากประเทศลีประเทศจะปิดนะ
คุยกับใครเนี่ย
ก็คุยนี่ไงก็บอกเนี่ย
คุยกับลุงเหรอ
คุยกับ เอ็งเนี่ยเนี่ยเอ็งเนี่ย บอกให้รู้ไว้ว่าประเทศปิดนะ
ใช่
ก็เออไง น่าจะได้คุยกันอีกทีก็น่าจะวันที่สองนะเรื่องทั้งหมดเนี่ยบอกก่อนไง
ใช่ จะเอาให้สุดใช่ไหม อี เอฟ พี อ่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว ว่าจะปวดหัวนิดนึงอะ จบโกแล้วน่าจะต้องกินยาพาราซะหน่อย